น้อย
ครับ
ว่างอยู่บ่มื้อนี้
ว่างครับพี่
พอดีอ้ายมีเกมมาให้เล่นให้ทาย
เกมอีหยัง
เกมต่อไม้
ต่อมาอีกแล้ว
นั่นเด้อ้ายวางไว้หั้นเด้ต่อเรียบร้อยแล้ว
เอาตีผมนึกว่า
อืม
ต้อนปลาไหลดิ
บ่แม่น
ต่ออย่าง
เอานี่เด้อ
อ่า
ไม้อ้ายต่อไปแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้สมมุติว่ามันเป็นรูปหมูเด้อ
ครับ
เฮ็ดจั่งใดให้หมูมันมีหลายตัว
อืม
เฮ็ดจั่งใดให้หมูมันมีหลายกว่าตัวหนึ่งน่ะ
อืม
ให้ต่อไม้สองเทื่อหยิบไม้สองเทื่อต่อกัน
ยิบไปสองเทียต่อกัน
แม่นหยิบได้แค่สองเทื่อแค่นั้น
สองเทีย อ่า
อา
หมูสองตัวแมันบ่
ให้มันมีหลายกว่าตัวหนึ่งอะตอนนี้มันตอนนี้มันมีหมูอยู่ตัวเดียวอะเออ
มีหลายก็ตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่งแมันบ่ เดี๋ยว
อันนี้มีคำตอบอีหลีเด้อนี่
เออ
คำถามนี่ได้มาหลายปีแล้วล่ะจากสำนัก
<laughs> หลายปีอีกแล้ว
งอกไว้
หลายปีอีกแล้วเอาลองเบิ่งเอาไป
เอาลองเบิ่ง พอดีพอดีมื้อนี้ว่างเอาเลย
อ่าเอาเลยนะเฮียหมูสองหัว
บ่แม่นบ่บ้าติ
แบบว่าเอา บ่แม่นเด้
มันก็มีตัวเดียวคือเก่าแหม
แต่เย่เอาเหนียว
หมูอิหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหมูหันแหม
บ่แม่นมันก็มีตัวเดียวคือเก่าหมูหันก็มีตัวเดียวคือเก่า
บ่แม่นเด้ เอ้าหมูหันก็มีตัวเดียวกัน
อืม
อ้าวแม่นบ่
มีคำตอบอีหลีเด้อบ่ได้ขี้เดาบ่ได้สี่เหลือเก้าขี้เดาแปด
สี่เก้าสี่สี่เดาแปด
มีคำตอบจริงๆนะดึงดึบดึงดึบดึงดึบ
อันมาสิมาสิบ่แม่น
<laughs> ให้จับได้สองเทื่อเด้อ
อืมบ่แม่นหมูสองหัวก็บ่แม่นหมูหันก็บ่แม่น
ยอมบ่
เอายอมซะนะเอา
เออเอาเอาเดี๋ยว
ยอมอีหลีอันนี้เอาเออเอา
เดี๋ยวสิเฉลย เบิ่งเด้อ
ครับ
จับไม้ได้สองเทื่อแม่นบ่
อ่า
เอาจับเทื่อที่หนึ่งเด้อ
ครับ
จับเทื่อที่สอง
อืม
เอาจับเทื่อที่สองแล้วเด้อ
ครับเอาใส่หมูหมูอีกตัวหนึงอยู่ไส
นั่นเด้หมูมีท้องแหม
ใส่ โอ้ยอยู่ใส่หมูโอ
ห้มูมีท้องมันก็มีหลายกว่าตัวหนึ่งตั่วแม่นบ่ล่ะ
ยอีกแล้ว หมูไม่ยอมอีกแล้ว
แม่นบ่เอามันมีหลายกว่าตัวหนึ่งบ่ล่ะหมูมีท้อง
แม่น
เออๆๆเอา
ประมาณเป็นคอกเลยดิ
เออๆๆส่ำนี้ล่ะเออ
ผมสิเฮ็ดหมูหันเดียวทีนี้
เออๆๆๆ
เออเอาเอาเอา